เอาละครับ กลับมาต่อกันกับ Coral Island ซีซั่น3วันที่ 16 ตอนนี้ มาพร้อมกับเวอร์ชัน 1.1 อัปเดตใหม่มากมาย เราจะมาผจญภัย และช่วยเหลือเกาะคอรัลกันต่อ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่าความเดิมตอนที่แล้วกันหน่อย ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่เรา ช่วยรักษาท้องทะเล เวลานานจนในที่สุด เราก็เคลียร์เสาใต้ทะเลจนหมด และช่วยรักษา ต้นปะการัง ของชาวเงือกได้สำเร็จ หลังจากนั้น ก็ชำระล้างคราบน้ำมัน ไปได้หมด แล้ววันนี้เรากลับมาอีกครั้ง พร้อมกับ Coral Island 1.1 พร้อมภาษาไทยอย่างเป็นทางการ มาดูกันเลย วันนี้อินาลีก็มีความสุขเปลี่ยนชื่อได้ไหมเนี่ยภาษาไทยแล้ว รายการก็จะเป็นวิถีชีวิตชาวไร่ เส้นทางสู่ชาวไร่โดยเจฟสมิธ ผมชื่อเจฟสมิธนะ ก็พอรู้เรื่องทำฟาร์มอยู่บ้าง ผมเติบโตมาที่ฟาร์มเลยพอมีเคล็ดลับให้เธออยู่ ดูต้นอ่อนมาเดี๋ยวฉันบอกให้ วันนี้เป็นเรื่องของท่อนเห็ดถั่วงอก ปลูกเห็ดกับพวกมัน การสร้างหนึ่งอันมันไม่ใช่เรื่องยาก เพื่อนของฉันเคยมีท่อนเห็ดหลังจากท่อนเห็ดที่ฟาร์ม บอกคุณว่าปกคลุมไปด้วยท่อนเห็ดครึ่งหนึ่ง What? นี่แปลไทยได้ไหม โอเค นี่เรามาดูพยากรณ์อากาศกันต่อ สำหรับพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเปิด แล้วมี Coral Shopping โอเค ถ้าเป็นสำหรับวันนี้ก็คือ เตาอบ โดยเตาอบนี้คุณสามารถอบคุกกี้พายฟักทองและอื่นอีกมากมาย อาหารคาวเป็นสิ่งที่คุณโปรดปรานมากกว่า ลองทำริซอตโต้ดูได้มาขายแล้ววันนี้ที่ร้านขาย ในราคา 3,600 ส่วนวันนี้ วันเกิดของลุก นี่แล้วจากปฏิทิน ให้เห็นว่าเราเลยวันเกิดชาวเงือกมาหลายคนแล้วพอสมควร หลังจากนี้เป็นต้นไปเราก็สามารถ ตีซี มีความสัมพันธ์กับชาวเงือกต่างๆได้และยังมีคนที่เราไม่รู้จักเพิ่มมาด้วย มา เดินทางกันต่อ พร้อมกับจดหมายใหม่วันนี้มี ถึงก๊อต ยินดีด้วยถึงแรงเอฟ เราเพิ่มหนังสือเล่มใหม่เข้าไปในคอลเลคชันของห้องสมุด ไปเริ่มต้นกันตรวจสอบอย่างง่ายๆในของป่า นี้น่าจะเป็นจดหมายสมัยเก่าที่เราเพิ่งขึ้นแรงเอฟใหม่ๆจากห้องสมุดของมิลลี่ ต่อไป วันนี้มิลลี่เหมือนเดิมก็คือถึงแรงอีเพิ่มหนังสืออีกแล้ว เราลงเรื่องสาหร่ายเขียวตำนาน เปิดแฟ้มนักธรณีวิทยาถ้ำตามธาตุถ้าจริงเกี่ยวกับผลการของไมโครเวฟสีแฉกเรื่องปริศนาของดอกบัวบนเกาะคอรัลแอปที่ห้องสมุดเพื่ออ่านหนังสือล่าสุดได้ไปอ่านให้สนุกนะ ตอนเลื่อนขึ้นแรงดี ดีด้วยที่ถึงแรงดีแล้วก็หนังสือใหม่มาอีกแล้วผมไล่มือผลิตภัณฑ์พื้นบ้านผลไม้ซามิน่าเรื่องลึกลับพืชผลยักษ์เรื่องของมิลลี่และทักษะจุดกำเนิดเกาะคอรัล ต่อมาแรงซี ดีด้วยชาวมงท้องถิ่นได้จาก ปลากระเบนยักษ์เรื่องรัก101เจ้าภาษีส่วนเรื่องของนักผจญภัยมันวันในชีวิตของแรงวิธีการค้าของหายาก โอเคเรา ผลิต เรามาดูแลสัตว์กันต่อ จริงโอ้ เยอะแยะเก็บไข่แป๊บหนึ่ง นี้ไข่นกกระทามาเพียบเลย ดีเมื่อวานไปประกวดไม่มานะ เก็บไข่นกกระทา หมดให้หมด โอเคครบ แล้วก็ มาข้างนอกกัน จริง นี่เดี๋ยวรอให้ครบก่อนแล้วค่อยเก็บทีเดียว ได้เกิดพร้อมๆกัน อันนี้พร้อมกับ แพะ แล้วก็หมู อันนั้นมีเครื่อง นม เจได้นมแพะออสเมียมขนาด ออกมาข้างนอกกัน มาฝั่งนี้ นี้เรายังไม่ได้ซื้อมาเลี้ยง เราเพิ่งเสร็จ นี้ก็ บวกกับแกะชุดเดิมของเรา อ๋อ แพะ เราไป โดเนทได้ แวะบูชาสักหน่อยก่อน บูชาหรือถวาย ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ นี้ นี่ เล็ก ในคอก ในล้าว อาหารนี่พายแอปเปิ้ล ก็ ปลา ผึ้ง โอ้เราดูเอาไวน์มา กับชีสนมแพะก็กิมจิ นี่เหลือแค่ ปลาที่เรายังขาดเยอะแยะ โอเคเรากลับไป เก็บผลผลิตกันต่อรอบนี้ โตกันแล้วพวกเราดอกไม้ของเรา ครบ พริกก็ยังอยู่เหมือนเดิม นี่เดี๋ยวเป็นถนนไป ก็ หนึ่ง โอ้ได้กล่องด้วย ไอ้สีเว้นกลางปะ อ่ะแพร โก้ โกโก้ก็ใส่ปุ๋ยด้วย รดน้ำ เดี๋ยวไม่อะไร แล้วเสร็จงานในฟาร์มก็11:30แล้ว เดี๋ยวเราไปดูเมล็ดซะหน่อย อะไรยังไม่ได้ปลูกไป โอ้บงบง คุณจะพาเจ้าบงบงไปเดินเล่นแต่คุณมีธุระต้องไปทำก่อน บงบง มาหาเอวาซะหน่อย เดี๋ยวแม่ของเธอปรับเข้ากับชีวิตในฟาร์มไปถึงไหนแล้วเพราะเขาคงชอบพื้นที่ที่เปิดโล่งทั้งหมดน่าดูเนอะ เป็นเรื่องดีที่โรงแรมมีห้องส่วนกลางห้องครัวส่วนกลางแต่ฉันคิดว่ามีไว้สำหรับแขกที่มาพักเท่านั้น เธอชอบห้องสมุดไหมเธอจะไม่ใช่หนอนหนังสือนะ แต่เธออยากรู้อะไรก็ถามมินดี้ได้เลยเธอเป็นผู้รู้ข้อมูลเชิงลึกรอบด้านเลยล่ะ ฉันชอบว่าไปเพื่อฟังมินดี้พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ เธอดูเป็นคนชิวๆแต่บางทีเธอก็เดือดจัดเหมือนกันนะถ้าอารมณ์ไม่ดี <laughs> อันนี้ ร้านค้า เทียม9วันตอนนี้16 7 8 19 20 21 22 23 24จะได้ เหมือนที่ยังไม่คุ้นก็คือกระเทียม เราจะไม่มีหรือว่ากระเทียม เทียม ใช่กระเทียมดูไม่คุ้นเลย มี80ตรงนั้นเราเอามาครึ่งหนึ่ง40 40ไป พอดีเป๊ะ อ๋อแล้วก็วันนี้เราดู Auto Shopping มา อะเอ๋ เหตุการณ์ อ๋อครับ ครับแน่นอนสิครับว่าเรามาคุยกันได้ แค่คิดว่าผมแค่คิดว่าไม่ต้องมาถึงที่นี่ก็ได้นะ อ๋ออยู่ใกล้แล้วเหรอครับ ได้แล้วได้เลยครับ ผมหมายถึงได้เลยครับมาได้เลยตอนนี้ มันลุกจะ มีคนโทรมาสั่งของปะ อ้าว บอสมาได้จังหวะพอดีเลย มาช่วยฉันทำความสะอาดหน่อยสินะ อ๋อร้านมีรอยเปื้อนนะ เร็วๆเลย ด่วนจีด่วนจี มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีปัญหาหรอกแค่นี้เหมือนคอกหมูอย่างนั้นเนี่ย คุณไปรอบๆร้านแล้วพบว่ามันมาจดอะไรที่ติ จะกวาดฝุ่นไปเถอะหน้า โอ้ยอย่าตะคอกสิ ขอโทษที ฉันก็แค่ ดูเหมือนว่าฉันกำลังจะมีแขกคนพิเศษถึงเร็วนี้ กระดิ่งที่ประตูดังขึ้น จริง อ๋อ พิเศษตรงไหนพ่อฉันเอง <laughs> ง่ายลูก อ้าวแล้วก็ก๊อตนี่เอง ดูที่ฝุ่นนี่เกิดนี่สิ ไม่ตั้งแต่แกเด็กๆแกไม่เคยชอบปัดกวาดเลย น่าเสียดายที่แม้แต่ชีวิตทำงานของแกก็ยังเป็นอย่างนั้นนะ ขอโทษทีครับพ่อ ผมไม่ได้ทีมงานแม่บ้านทำความสะอาดที่นี่ น่าตลกดีนะ ปกติพ่อไม่แวะมาที่นี่นี่ครับ มีอะไรผม ช่วยเหรอครับ แต่เข้าใจผิดแล้วเจ้าลูกชาย ไอ้นี่เขาต้องการเสนอความช่วยเหลือให้กับแก ฮะ อะไรนะ มาให้นี่เพื่อสมัครงาน นะฮะ ก็ ไม่เข้าใจ เอาตรงๆเลยนะเจ้าลูกชาย แม่แกเนี่ยที่มีส่วนในเรื่องนี้ เขาบอกว่าฉันต้องสนับสนุนกิจการลูกชายเราให้มากกว่านี้ ฉันบอก เธอว่าฉันก็สนับสนุนอยู่นี่ไงที่ฉันให้เงินทุนกับมาตั้งตัว พูดถูกต้องเท่าไหร่นะครับ ถูก แกเนี่ยเป็นเด็กที่ตลกจริงๆ แกทำงานที่ไร่องุ่นทีนี้แกใช้เปิดร้านนี้กับเงินที่ได้จากฉันนี่ไง นี่ก็เถอะฉันพูดถึงไหนแล้วนะ อ๋อบรีใช่ไหม เขาก็บอกว่า ฉันไปนอนที่โซฟาเลยคืนนั้น ไม่อยากจะเชื่อ คนไล่ไปนอน นอกห้อง ก็อย่างนั้นก็อย่างที่เห็นฉันเลยมานี่ เสนอความช่วยเหลือให้กับแก ซึ่งดูเหมือนว่าแกต้องการจริงๆ พ่อจะบอกว่า พ่อต้องการทำงานที่นี่เหรอครับ ใช่ฉันต้องการทำงานที่นี่ นั่นมันว้าวสุดยอดไปเลยแน่นอนครับได้เลย เยี่ยมฉันจะเริ่มทำงานพรุ่งนี้เช้า ฉันเอาผ้ากันเปื้อนส่งปกเองไหมหรือทางแกเขาเตรียมให้ ผมจะเตรียมทุกอย่างเองครับไม่ต้องห่วง เราจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับ รอเลย เราเจอกันนะกรอด ครับ ปัญหาครอบครัว ว้าว มาร์คจะมาอยู่นี่ มีตู้เกมด้วยเหรอซื้อหน่อยครับ นี่ไงต่อ6ลดแค่400ซื้อก็ได้ เตาอบเซิร์ฟร้อยสินค้าถูกส่งเดลิเวอรี่ไปถึงบ้าน เราจะนัดกันพาสัตว์เลี้ยงมันเล่นด้วยกันบ้างนะทาโก้คงชอบที่เล่นกับสัตว์เลี้ยงของนาย ปุ๊บ ขวัญ โอ้นี่เป็นของขวัญที่พิเศษเลยนะที่จำวันเกิดฉันได้ อะไรครับไดโจบู โอเคเหมือนอันนี้เรียบร้อยเตรียม อย่าเรียกขวางทางนะ ไปพอทำงานหน่อย หนึ่งเมล็ด จะครบพอดีปะ เขาต้องที80ครบหนึ่งก็พอดีเอ้ย ให้ดี80ครบช่อง850ดีอลิส การรักษาถือเป็นความรับผิดชอบที่หนักแต่คุ้มค่ามากเลยขอให้โชคดีนะ ก็คิดจะบอกสุกิให้นั่งทำงานกับโต๊ะเลยนะนางอยู่ได้ไม่นานหรอกเป็นพวกอยู่เฉยไม่ได้ อยู่ความกระตือรือร้นเกินที่จะให้นั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะน่ะ หาแขกของเราเหรอเดินเลยตามสบายไม่ต้องขออนุญาตฉันหรอกนะ แล้วขอบใจนะที่ถามก่อน ครับครับ โอเคหลังจากที่เรา คุยกับเพื่อนๆบนบกไปแล้ว เราขอไปดู เหล่าผู้คนที่ใต้ทะเลจากเงือกสักหน่อย ลืมไม่ได้กับระบบใหม่ นี่ไงเรามีหางเงือกจากความเดิม โอ้พระเจ้าช่วยบัดนี้มีเจ้ามีหางแล้วเหรอสุดยอดจริงๆ เจ้ารู้สึกเช่นไรเล่า ใช่แล้วเขาชอบชาวเดินดินบางคนอย่างเช่นบางทีแค่เห็นรูปของชาวเดินดินที่ช่วยเหลือสัตว์อะไรเช่นนั้นน่ะ เขาดูใจดี เอาตัวก่อนคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม เวลาจัดการงานอื่นแล้วดูแลตัวเองด้วยล่ะท่าน เดี๋ยวพลังงานยังเยอะอยู่ อ๋อเจ้าใส่หางนี่แล้วดูดีเดียวนะ เอาละว่ายน้ำแข่งกันดีกว่าพนันเลยว่าเจ้าตามข้าไม่ทันแน่ๆเดลี คิดว่าฉัน react over เกินไป แต่บางทีเธอคงพูดถูก ทุกคนล้มผิดพลาดได้ แต่ นายยอมรับที่จะแก้ไขมัน ได้พูดถูก แก้ไขสิ่งที่พลาด ผู้ที่เข้าใจนะ เดี๋ยวก่อนนะ จะไม่รู้เรียกชื่อฉันหรือเปล่า เหมือนว่าฉันจะต้องไปสำรวจ ก่อนหน้า อันที่เจอกับสิงโตทะเลอะ จะไม่รู้ คนนี้นะปะ จะไม่รู้เหมือนว่าเจ้าจะมีหางใหม่นะขอบคุณเจ้าดี จากในงานกันแล้วแต่เวนไม่เข้าไปผู้ความจู่โจมแต่เรายังคงต้องคอยระวังกันต่อไป เจ้านักขวางทางข้าอยู่ขอทางด้วย โทษครับโทษโทษโทษ ที่รันจานี้ สวัสดีวันนี้ที่ฝั่งเป็นไงบ้าง อ๋อมาสนทนาที่น่าลื่นลมคราวหลังนะ ที่ฝั่งเราต้องพักบ้างแล้ว วันนี้อะไรเนี่ย ลาวู สวัสดี นายเป็นคนใหม่ในน่านน้ำนี้ใช่ไหมขอต้อนรับนะที่รัก วันนี้สิ่งใดข้าช่วยหรือไม่ What มีหมอกวางมา กาก ให้เป็นตัวประกอบเฉยๆ โอ้นี่ไปไหนกันแล้ว เห็นว่าขึ้นน้ำจะได้เจอจังหวะใหม่เสียงประสานที่เกิดจากพื้นที่ว่างเปล่า ทำความเปลี่ยนแปลงที่ดี หนึ่งอาทิตย์ก่อนที่เหลียงจะจากไป อาเกะคู่มือที่เป็นต้นแบบซึ่งผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีของมนุษย์กับชาวเงือก และความหวังให้เชื่อมโลกสองใบให้เป็นหนึ่งเดียว เหลียง หรือป้าหลิงใช่ไหม ทำในสกิจที่ต้องเข้าร่วม เราจงออกไปก่อนเถิด ตอนนี้ข้าต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจ้ามุ่งหน้าทำหน้าที่ตามสายใจเจ้าเถิด ในลองสิ่งแปลกๆไว้ตัวเจ้าอยู่เจ้าตัดผมมาใหม่เหรอ ข้าขอเตือนไว้ว่าป่าสลายทะเลในช่วงนี้จะมีความหนาแน่นมากจงไประวังหางของเจ้าให้ห่างไกลพวกไฟให้ดี ข้าไม่อยากให้ผู้ใดติดอยู่ในนั้น โอเคครับผมจะระวัง ความรู้จักก่อน อ๋อนี่ คุณย่าคุณยายปะ ประธานรัฐคุณคิดตัดสินนิดหน่อย เหมือนพูดคุยเอ็ดหน้า ไงเจ้าคนหน้าใหม่ ก็ว่ายน้ำได้เหรอน่าสนใจนี่ ตั้งเรียงเลย โอ้ นางน้อย นางคอลเลคชันอัญมณีของนางเองหรือยืมมันจากเจ้าหญิงกันนะ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ อันนี้ใครอะ กาดอ๋อเป็นกาดธรรมดา นี่คนเดิมปะ โอ้ ร้านแทททู คุณไม่เข้าไปคุณไม่รู้ห้องนี้เป็นของใคร ออส คุณคือก๊อตใช่ไหมฉันลิซซี่ โปรเจกต์นี้คุณทำเพื่อต้นปะการัง ฉันน่าประทับใจเหลือเกิน ผมสักได้ไหม ยังไม่ รับคนใหม่นะ ไม่ต้องรับคนใหม่อันนี้เขียนโอเพน อันทั่วไป โอ้ เหมือนจะมีผักให้ปลูก มันจะเยอะเลยด้วย คุยด้วยนะครับลุง โอ้สวัสดีครับที่ได้เจอเจ้าแถวนี้มาก่อนเลยนะ ขอให้มีวันที่ดี จะเจอคนเพิ่มตอนนี้ เหลือด้านซ้ายอีกหลังหนึ่งแล้วก็ มีแปลกหน้าอีก 2-3 คน นี่ วิเลน โอ้สวัสดีนักเดินทางตามหาของตกแต่งงั้นเหรอโอ้เดี๋ยวกันนะเจ้าไม่ใช่คนที่นี่ใช่ไหม ก็สินะ เป็นเช่นไรเล่า นี่คนหนึ่งวะ อาร์ต สวัสดีต้องเป็นเพื่อนใหม่ของลูกสาวข้าเป็นแน่ เดนาลีพูดถึงเจ้าอยู่ อ๋อนี่พ่อเดนาลีเหรอดีครับพ่อตา ข้ามีนามว่าตาฮัท เป็นพ่อของนางเองนางเล่าถึงเจ้าแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น ยินดีที่ได้เจอ อาฮาร์ดแล้วก็ร้านแห่งเอาอยู่ข้างล่าง เอาก็คือ ลงเตรียมปะ มีเจ้าฉลามนี่อยู่ ต้องไหน จานูว้าวเจ้าคนที่ทุกคนเอาแต่พูดถึงเหรอคนของตลาดมหาสมุทรที่แม้แต่พระราชายังกล่าวถึงใช่ไหม เอง ที่จะรับสู่ราชอาณาจักรเป็นชื่อจานูเป็นเจ้าของร้าน ปลาไหลหลับน่ะ เมื่อไหร่ ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นมันที่ชาวเมืองสร้างขึ้นแบบนี้แถวนี้ เจอจานูนี่ไงคนใหม่ ยัง ซ้ายหนึ่ง ซ้ายหนึ่งในวังเหลือคนไม่รู้จักให้ ตั้ง ซ้ายหนึ่ง พวกอะไรเอ่ย ร้านปิดเปิดแค่5 โมง อามัด แหมถ้าไม่ใช่เพราะว่ามีละอ่อนหน้าใหม่มาแถวนี้ คงไม่ต้องแนะนำตัวเดี๋ยวเอาละ ให้นามว่าสลามัดสหายเอ้ย ที่ดูแลม้าน้ำที่แสนน่ารักที่อยู่ที่ทั้งหมดใช่แล้วข้านี่เอง แวะมาสักพัก แล้วฉันจะไปดูคุณดิส คิด อันนี้เหมือนเป็นคอกม้าน้ำสินะ โอเค เปลือกหอยทำอะไรได้บ้างเนี่ย จะขาย โอตะขาบออสเมียม จากแล้วไว้จากแล้วบูชาแล้ว วินัทไม่เคย แต่เหมืองไฟแล้วกัน5โอ้เพียบเพียบ ซึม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  ซึมสอง โอเค เอาลงเหมืองจบก็ได้ ออสเมียมมา45ก้อน ว่าไม่เร็ว จะมี100กว่า แอดล่ะ ของมอน ให้บูชาได้ด้วยโกเมน ค้างคาวไม่มี มาจูนให้ติดสักหน่อย อะไรก็ได้ โอเค ก็ได้เพิ่มขึ้นมานั่นเอง มา งั้นก็ เอาละครับสำหรับ Coral Island ซีซั่น3วันที่16วันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good Night โอยาซึมิ จาเน ลุก ได้ 35,000 ปลายได้ 4,000 สาเก 7,000 เดี๋ยวอะไรอีก ออส 3,000 ขุดเหมืองได้ 10,000แร่ เดี๋ยวเอาพวกนั้นมาขายให้หมด